พี่ชายสุดหล่อสวัสดีครับ
เขาว่าไงครับ
โอเคครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมมาร์คสามเคนะครับ
เมื่อไม่มีความเป็นธรรม
วันนี้ก็มาอยู่ที่ประเทศพี่กาลินนะครับหนึ่งสี่หนึ่งสองก็ว่าจะมาสอบตำรวจน่าจะมาโชว์ตึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องอะไรครับเฮ้ยตำรวจตำรวจครับตำรวจจับสิครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะ
อันนี้เห็นชัดเจน
อ่ะเห็นชัดเจนนะเห็นชัดเจนนะตำรวจไม่จับนะตำรวจไม่จับตำรวจเป็นไหมน่ะ
เขาต่อยหน้า
ถามตำรวจถามตำรวจเลยครับเอาเอาที่ตามตำรวจ
เออพี่ชายครับ
ไม่ไปครับ
เราต้องรอพรุ่งนี้จริงๆใช่ไหมครับเนี่ยผมอยากผมก็อยากเป็นตำรวจจนตัวสั่นแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เออผมอยากเป็นตำรวจตัวสั่น
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับเขานัดมากี่โมงก็ต้องมาตามนั้นนะครับ
กี่โมงครับเนี่ย
ประมาณ
ยังไม่มีใครนัดเลย
ประมาณทุ่มหนึ่งครับทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
อ๋อคือมากันหมดเลยเหรอที่สอบแบบ
ใครอยากใครอยากมาเล่นประเทศพี่การินก็มาได้นะครับ อายุหนึ่งตั้งแต่หนึ่งขวบยันร้อยปีอะครับ รับหมดไปเรียนฟรีสามวันนะครับ หลังจากสามวันแล้วก็จะ ก็จะมาไอก็ก็จะมาไอสอบเอาฮัลโหลครับ ผมอยากเป็นตำรวจครับฮัลโหลครับ คุณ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 ผมอยากเป็นตำรวจครับคุณ
เอ่อพรุ่งนี้ครับ
อ๋อต้องรอพรุ่งนี้เลยเหรอครับ ผมแบบ
ใจมันร้อนรุ่ม
ก็พรุ่งนี้ไงไม่ได้ยินหรือไงเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้ยินเลยครับผมผมอยากเป็นตำรวจไงเออผมอยากเป็นตำรวจ
ก็พรุ่งนี้ไง
ผมอยากเป็นเอ้าเฮ้ยแล้วคุณจะตะคอกเสียงผมทำไมอ่ะคุณจะอื้อหือ
เกี่ยมร้อนเลย
น้ำโหอยู่ผมโดนตายเนี่ยตำรวจอย่ามาแทรกตำรวจทำคดีก่อนกูโดน
คุณตำรวจไม่ระงับเหตุอ่ะครับคุณตำรวจไม่ระงับเหตุเลยอะครับ
สามคนผมผม
ตำรวจต้องการความเป็นธรรมอะไรก็ได้สักอย่าง
นี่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 คนนี้เขาแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ
ได้ไหมเนี่ยหน้าเก๋อะ
คนไหนผมเหรอ
ใครครับใครหน้าแก่เหรอครับ
ทุกคนเลย
ที่ฝนตกด้วยฟิวมา
แล้วมันเปลี่ยน
รอคุณดำเนินคดีอยู่คุณตำรวจคุณเห็นนะคุณก็
แล้วมันถอดรองเท้ายังไงครับ ผมถอดไม่เป็นเลยอะครับ
โชว์ความเป็นธรรมผมเห็นหน่อย
อุ้ย
เอ้า
ขอโทษครับ
อ๋อไปเถียงกันทำไมอ่ะ
เคลียร์เลยครับมันเป็นหน้าที่คุณน่ะคุณก็เห็นแล้วนี่
มันมันอ๋อ เอฟ ห้า ก็ดูนี่รู้แล้วนะ
ไม่คือเรื่องเรื่องมันเป็นมายังไงครับผมอยากรู้
อ่าผมอยากให้ทั้งสองฝ่ายเล่าก่อนไง
ผมว่าไปคุย
กูโดนเปิดแค่นั้นแหละง่ายๆเลย
ไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยครับ
เฮ้ย
สามคนนี้เปิด
อยู่หมดเลยไอ้เหี้ยมาดูนี่ครับใครอยากมาสัมผัสประเทศอย่างนี้ก็มาได้นะครับ
ผมว่าเราไปคุยกันในโรงพักไหมครับ ผมอากาศผมมัน
ใช่ครับบนฝนตกแล้วผมกลัวเป็นไข้อะครับ เข้าไปคุยในโรงพักได้นะครับ ใครที่เก่งๆครับไปคุยในโรงพักได้เลยโดนเปิด
ตำรวจ
แล้วก็ดูอะเออตำรวจเปิดเปิดเปิดประตูยังไงอะครับ
มาครับเดิน
อ๋อแชท
เออคุณคุณผู้หญิงมาทำไมล่ะครับเนี่ยเออเสียงฝนอันนี้ดี
ไหนครับมันเป็นมายังไงไหนลองเล่าสิ
มาต่อยหน้า
ตำรวจนะเขาเห็นเหตุการณ์ครับให้เขาพูดเลยนู่นน่ะคนนู้นน่ะ
อันนี้อันนี้พี่อันนี้อันนี้พี่อยู่ได้วะเนี่ย
ไอ้ตำรวจวันนี้ดิเห็นเหตุการณ์ยังไงมาเล่าหน่อยดิ
แต่ผมพูดดินรอแล้วกันนะครับ
บีกูให้มึงโชว์เพื่อน
อันนี้ก็น่าจะไออันนี้ก็น่าจะเป็นพี่หนึ่งสี่สองพี่การินมั้งอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพี่ยูไดกังกังเนี่ย <laughs> นี่นี่นี่คนนี้คนนี้ น่าจะเป็นคนหัวโล้นๆเนี่ย เออพี่ พี่หนาวแล้วครับ
มานี่ตำรวจมาละไหนลองเล่าดิเป็นยังไง
ครับผม
เองอะเองเล่าดิ
คือ ผมอะเห็นว่าเขาทะเลาะกันแล้วคืออยู่ดีๆเขาอะไรก็ไม่รู้เดินนำคนหัวโล้นเนี่ยเข้าไปในซอกแล้วก็วงนัวกัน ผมก็ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมแค่ว่าหัวโล้นโดนต่อย
อ้าวสรุปว่าสามคนนี้
เขาเปิดผมก่อนครับ
ก็ชัดเจนครับก็ตาม
ผม ผมเลยต้องป้องกันตัวครับผม
ตำรวจพูดเลย ไม่เอาตอนที่ตามตำรวจเห็นดิอันนี้กูก็พูดได้
<laughs> เอ่อ
เอ้ย
คำพูดของตำรวจ
สามคนไปรังแกเขาหรือเปล่าครับเนี่ย
คือ
ไม่ครับไม่ครับ
คือ
ไม่ครับ
คุณตำรวจ
เขาจะไป
ตัดสินเลยครับ
ต่อณหอคุณมี
คุณ
เออใช่สิใช่สิ
คุณเขาดูดิเขาหัวโล้นขนาดเนี้ย
มีตั้งสาม คน
คุณไม่คิดเหรอว่าเขาเป็นคนบ้า
โอ้โห
ผมก็คิดอย่างนั้นเลยครับผม
แต่นะก็ชัดอยู่แล้วหรือเปล่าผมวิ่งเข้าซอกเพื่อหนีพวกคุณพวกคุณก็ตามมาต่อยอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
ชัดเจนเล่าเจต
ตาแดงก่ำเลยคุณดู
พูดแน่จริงเข้าซอกมาอะไรอ่ะ
เออ มึงบอกเองไม่หรอว่าไอ้แน่แน่จริงเข้าซอกมา
เดี๋ยวครับหยุดหยุดใช้คำ
พูดเองใช่หรอ
คำหยาบมึงกูครับผมตอนนี้
เอ่อ
สุดท้ายตำรวจก็เห็นว่าพวกคุณทำร้ายร่างกายผมนี่คุณจะแถอะไรอีกตามหลักฐานเลยครับคุณตำรวจ
คุณตำรวจครับจับกุมเลยครับผม
มีพยานอีกไหมอ่ะมีแค่ตำรวจคนเดียวเหรอ
ตำรวจก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับเอา
ใช่ครับ
พยานไม่ใช่ตำรวจ
คำตัด
ศักดิ์สิทธิ์มันก็
คำคำตัดสินของตำรวจคือที่สุดนะครับ
คุณเข้าไปในซอกแล้วสามคนนี้ไปลุมต่อย
ใช่ครับ
กระทืบ
ใช่ครับ
เขาเปิด
ถูกต้องครับ
ผมครับแล้วผมก็ป้องกันตัว แล้วพอเขา
ตำรวจเห็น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 ว่าผมเปิดไหมแค่นั้นเนี่ย
เขาจะให้เขาเขาจะให้ตอนเราจับผมครับ
ตามหลักฐานนะครับ ตามตาตำรวจนะครับตัดสินเลย
คำพูดอืม
พี่พี่เป็นผบนะ
อ้าวเองเป็นคนเห็นเหตุการณ์แล้วเองก็เป็นตำรวจ
อ้าว เองเป็นตำรวจเองก็ต้องตัดสินสิ
จับไปเลยครับรู้ว่าอะไรทำร้ายร่างกายคดีเสียค่าปรับ
แล้วจับพวกผมฝ่ายเดียวผมไม่ยอม
เอ่ อ เอาแบบนี้ดีกว่าเอ่อให้ฝั่งสามคนอ่ะจ่ายค่าเสียหายให้คนนี้ จ่ายค่าเสียหายให้เขา
เท่าไหร่อะ
ให้เขาอะ
ไม่น่า
คืออะไรผมงงมาก
ก็คือตอนรอเห็นใช่ไหมครับว่า
คนละสามหมื่นครับ
เห็นใช่ไหมว่าเขาไปทำร้าย
อ๋อเยอะไปเหรอ
โอ้โอ้โอ้สามหมื่นเยอะไปครับ
เห็นครับเห็น
อ๋อ
อย่าหิวครับอย่าหิว
จ่ายเหรอครับ
ให้คนละเท่าไหร่ครับคุณตำรวจคนละเท่าไหร่ครับ
คนละร้อยก็พอละมั้งผมว่าคนละร้อยสองร้อยพอแล้ว
เนี่ยสุดๆแล้วผมต้องไปต่อ
ค่าพลาสเตอร์อะ
กูอ่ะเฮ้ย
คุณ
เอาเอาเอาค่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 าพลาสเตอร์ครับค่าพลาสเตอร์ติดแผลคนนี้ก็พอละมั้ง
เออเออจริงอันนี้จริง
พลาสเตอร์แปะหัวน่าจะหายแล้วแหละ
ตำรวจคนละเท่าไหร่คนละเท่าไหร่ตัดสินแล้วครับ
สองร้อยครับคุณตำรวจสองร้อย
อ่าคนละสองพันไป
เอ้ย
อ่ากำลังดีนะ อันเนี้ย
ไม่ไม่คนละสองร้อยดิค่าค่าพลาส
เก้าสาม
ไม่ครับคือ
เถียงตำรวจเหรอ งั้นผมไม่รับเงินแล้ว เอามันเข้าคุกเลยครับ ไม่จ่าย
เข้าเข้าคุกผมไปยอมนะ
ไม่ครับก็
เอาเข้าคุกเลยครับ
ผมไม่ยอม
ถ้าเข้าคุกไม่ได้หรอก
เข้าด้วยครับ
ก็ค่าพลาสเตอร์แปะหัวไงครับ แค่นั้นก็พอละมั้ง
จริงครับ
เนี่ยดูหน้าบ๊อบ
เยอะมากเลย
มึงจะเถียงอะไรตำรวจบอกสองพันมึงมึงจะเถียงอะไรอีก
สองร้อย
สองร้อย
สองร้อยหรือเปล่าครับ
อันมึงก็ไปติดคุกไปตำรวจเลยคดี
เฮ้ยติดคุกคดีอะไรผม
คดีแล้ว
คือมัน
ตำรวจคิดว่าเหมาะสมเท่าไหร่ครับ คนละสองพันเหรอ
คนละสองร้อยครับ ผมว่า
ให้ตำรวจพูดมึงจะเสือกทำไมล่ะเฮ้ย
ผมว่าสองพันนะเพราะมันพีเช็คมันก็ได้คนละพันห้าแล้วอะ
เออไอ้เหี้ย
อะไรคือเพเชงอ่ะ
เพเชง
ร้อยห้าสิบค่ารักษาพยาบาล
คืออะไรอ่ะ
พี่พี่เห็นเงินเข้าตัวรอบละพันห้าพัน
ก็เหมือนเพเช็คตำรวจนะครับ มันเข้าประชาชนประมาณนั้นครับ ก็ไปปรับใหม่ก็ได้
ผมไม่เฟิร์สตายหายินโง่ๆได้ได้พันห้าสองพันเนี่ยนะ
ก็ผมว่าค่าพลาสเตอร์ก็พอแล้วมั้ง
ใช่ครับ
แปะหัวไอ้ที่สวยงามนั่นน่ะ
พันตำรวจพูดแล้ว อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ คุณคุณคุณต้องต้องเชื่อตำรวจดีจ่ายคุณก็เข้าคุกเอง
คดีคดีแค่ทะเลาะวิวาทแค่นี้ตั้งสองพันเลยเหรอครับเนี่ยคุณตำรวจ
เออ
ใช่ครับต่อยต่อยหน้ากันไม่กี่ทีครับ
ใช่ครับแค่แค่นี้เองก็ค่าพลาสเตอร์ก็แปะแผลก็แค่นั้นเองก็คนละสองร้อยพอแล้ว
เป็นเรื่องแค่นี้เองมันก็คงจะต่อยกันได้ทั้งเมืองอะครับจริงๆถ้าคุณเห็นว่า
เขาเขาเลือดเต็มตัวเลยอ่ะ
เราต้องดูด้วยว่าเรื่องมัน
เกรงกลัวกฎหมายนิดนึงครับผมผมว่าการนี้กำลังดีเพราะว่าถ้าติดคุกมันเสียเวลามากเลย
ไก่ ใช่ครับคุณตำรวจไก่เกลี่ยแบบคนละสองพันมันเยอะไปนะผมว่าคนละแบบ
มีแหละมาม่าดิบเอาเอาไหม
เอาไปต้ม
มันเริ่มเสียเวลาหมดแล้วครับ
อ่าอย่างนั้นอ่าเนี่ยคนโดนกระทำอ่ะพันเดียวพอไหมล่ะทางนั้นอ่ะ
คนละพันนะครับเนี่ยสามพัน
คนละพันไปกลางๆ
ได้ครับได้ครับพันหนึ่งโอเคไหมครับ
ก็ถือว่าค่าขนมนะ
จ่ายไหมครับพันเดียว
ไม่เป็นไรเพราะว่าเข้าประเทศมามาได้สามหมื่นนะ
สี่เก้าสามครับ
ในในทำไมในตัวผมมีแค่หมื่นหนึ่งอ๋อในธนาคารอ๋อธนาคารด้วย
สี่เก้าสามครับคนละพันทั้งหมดกี่คน
ก็เงินเริ่มต้นประเทศนี้ก็สามหมื่นนะครับผมสามหมื่นก็ลองมาฟังกันดูครับน่าจะผมว่าน่าจะมันนะ
คนละหนึ่งบาทครับตำรวจดำเนินคดีเลยครับ
ฮะ
เอาเอา
โอนไป
ติดคุกเลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพวกคุณให้เขาคนละหนึ่งบาทก็ไม่ถูกนะครับ
ให้คนละบาท
เขาเขาไม่ใช่ขอทานนะครับ คุณจะให้เขาคนละหนึ่งบาทไม่ได้นะครับ
ดำเนินคดีแล้วผมมารับเงินแล้วครับ
เลขไรไอ้ดอยคำเลขไร
รับหลังครับผมไม่ชอบคนรับหลังจับเลยครับผมไม่รับเงิน
ไอ้ดอยคำเลข
เอาไม่ไม่นะครับ ไม่ไม่คุณสามคน
แล้วโอนมาทำเหี้ยอะไรหนึ่งบาทอ่ะ
โอ้เอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับพี่โรนครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับพี่
ใจเย็น
ใจเย็นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเข้าไปนอนในคุกแทนพวกเขานะครับเนี่ยคุณพูดอย่างเงี้ยดูหมิ่นนั่นน่ะหมิ่นประมาทเขานั่นน่ะครับ
สี่เก้าสาม
คนละบาท
ไอ้คุณพวกคุณให้ค่าชีวิตผมแค่บาทเดียวอะครับจะดู
เอ้ย
มากกันไปละ
พวกคุณก็ให้เขาคนละพันหน่อย เขาไม่ใช่ขอทานนะ ที่จะให้คนละบาทอ่ะ
มึงมึงไม่โดนใบประเทศก็ดีแค่ไหนแล้วถ้าแต่งเงี้ย
คุณชื่อเด่นครับกูเป็นอย่างนี้อะไรวะ
แล้ว
กูสอบกูสอบมาอย่างงี้ไม่ใช่เหรอวะ
ให้ผมพาไปร้านปลูกผมไหมครับ
สรุปอันนี้ให้ยังครับเนี่ย
ได้มาสองพันครับขาดอีกพันเดียว
ให้ไปแล้วครับ
ใครยังไม่ให้อ่ะขาดพันหนึ่ง
ให้แล้วครับ
เขาก็ให้ครบไปแล้วเนี่ยครับ รุ่นใหญ่ก็คือกัน
เออใช่เขาสอบชักชักนมสอบ
ผมก็กลับอภัยกลับขอโทษด้วยนะครับอ่าที่อาจจะเสียงไม่ไม่
เดี๋ยวนะคุณบอกว่าคุณคุณคุณบอกว่าคุณสอบใช่ไหมครับ
ชัด
คุณเนนคำ
ได้ครับ
คุณสอบตอนไหนอ่ะคนที่มาสอบเขาชื่อชักนมนะ
อ๋อตอนนี้เป็นร่างเลยครับ
เฮ้ย ชักชักนม
มารอรอรอแป๊บไม่ได้มันมีเรื่องอยู่พอดีอ่ะไอ้เหี้ยร่างนี้ไปก่อนดิ
โอเคพี่โอเคพี่แจ็คพี่แจ็คพี่พี่ลืมคิ้วนะพี่
ดอยคำเลย
เอาเหรอจริงไหมล่ะ
เอาบัตรบัตรบัตร
ชื่อชักไอซีชื่อชัก
ไอ้สามเนี่ยมาดิ
ห้าหกห้าหกห้า
เฮ้ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
เฮ้ยตำรวจแม่ง
หน่อยครับตลอ
ตอนนี้ไม่ต้องมี
ตำรวจ
เกี่ยวก็ได้นะสัตว์เอาเปล่า
เอางี้ไหมคุณคุณคุณเนนคำไปหาสภาไหมครับเผื่อเขาให้เล่นครับสภา
โอ้โหมาวันแรกก็จะซัดกันเลยเหรอครับเนี่ย
ถ้าคุณอยากเล่นไปหาสภาครับไป
มึงยอมรับตามสภาพนะไอ้สัตว์สามหนึ่งเนี่ย
เอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โรถโดนแล้วพี่โรถโดนแล้ว
สามหนึ่งเปล่าไอ้เหี้ยมาดิออกมาดิมาดิตำรวจไม่เกี่ยวด้วยอันเนี้ยวิ่งไปไกลเลยมา
โอเคไม่จบแล้วครับตอนรอไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
ไหวไหวปะครับน่ะ
เดินไปเลยเดินไป
เฮ้ยผมขอเชียร์พี่โรนนะครับผมขอเชียร์พี่เนนคำนะครับ
ช่วยได้ไหม
เอ้ยไปหาสภาก่อนเลยครับไปหาสภาก่อน
ผมมีสมองความคิด
อย่าตีอย่าตี
เป็นของตัวเองไม่จำเป็นต้องพึ่งสภาไอ้เหี้ย
นี่ไงเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งสภาเลยอะครับผมพูดอย่างนั้นเลยอะครับเขาจะซัดกันแล้วอะครับสามหนึ่งเขารับสภาพไหวปะครับเนี่ยผมผมผมเข้าข้างพี่เนนคำนะครับสู้ๆครับพี่เนนคำเอาจากดมโดนกระทืบเอาเลยครับเอาเลยครับเอาพี่เนนคำไม่สู้ครับพี่เนนคำ
ไม่ได้ว่าตีตำรวจอันนี้เห็นอันนี้ตำรวจเห็นตำรวจ
ไม่มีใครเห็นนะครับ ไม่มีใครเห็นนะ
ตำตำ
ไม่มีใครเห็นนะครับ
ขึ้นมา
คุณคุณเนนคำครับมาครับมา
เนนคำครับขึ้นมาครับ
สามหนึ่งนะไอ้เหี้ยมามากลางถนนเลยมึงกลัว
มามา
เอาเอาไปไปไปนะครับขอไปไปไปโชว์หน่อยครับสามหนึ่ง
จำหน้าไว้
ตำรวจไปแล้วครับกูใส่เดี่ยวไม่เองไอ้เหี้ย
ตำรวจตำรวจตำรวจขอตำรวจขออนุญาตสักเอ่อตำรวจครับขออนุญาตหน่อยครับคุณตำรวจ
อะไรนะ
คุณตำรวจขออนุญาตหน่อยครับ
ไปไปไหน
ตำรวจไปแล้วครับ
เออ
เรื่องระหว่างเด็กแก๊งครับ
โอเคครับ
เคลียร์เองได้
ไม่มายุ่งครับ
เออเออพี่เนียนคำไหวไหมครับพี่เนียนค
สามหนึ่งมา
ตำรวจไปไกลไป
ำไปไกลไป
อะไรนะ
โอ้ยโอ้ยเขาเอากันแล้วครับเอ้ยพี่พี่สองคนไม่ช่วยกันเหรอครับ
เฮ้ยอร่อยมีมาม่าไหมครับ มีไหมมาม่ามีไหม
ไม่มี
เฮ้ยลุมมาลุมมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุมได้ไงอ่ะเฮ้ย
เอ้ยสามหนึ่งเขาไหวปะครับน่ะ เอาโอ้โหหนี โอเคครับผมเปิดประเทศใหม่ๆก็ก็น่าจะประมาณนี้ครับใครที่อยากเล่นประเทศนี้เดี๋ยวผมทุยทุยใครที่อยากเล่นประเทศนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเข้ามาสอบกันนะครับเพราะว่า whitelist ฟรีอ่ะอ่าประมาณสามวันครับผมแล้วก็ หลังจากสามวันก็น่าจะประก็ก็น่าจะ สอบครับผม ประเทศก็โอเคครับผมประเทศก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากมายครับเพิ่งเปิดได้วันแรกครับ วันแรกประเทศประเทศพี่หนึ่งสี่สองประเทศพี่กาลินก็สองร้อยกว่าคนครับสองร้อยบวก ก็ใครที่อยากเล่นก็มาเจอกันได้ครับผม ใครอยากสัมผัสประเทศแบบนี้ก็มาเจอกันได้ครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก่อนทิ้งกันก็ขอ ขอโทษก่อนเลยว่าอาจจะเสียงไม่ชัด หรือภาพไม่ชัดอะไรประมาณนี้เดี๋ยวก็ กราบขออภัยด้วยครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ข้างล่างครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายจุ๊บหมอ